ตื่นเต้นพระอาทิตย์ไง <laughs> มันไม่มีไง มันไม่มีให้เห็นก็เลยตื่นเต้น มาดูพระอาทิตย์ตก เมื่อเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไม่ยอมขึ้น ขึ้นมาหน่อยเดียวก็หาย ไปแล้วอ่ะ หมดแล้ว แต่สวยไหม หิมะเหรอ หิมะเริ่มจะละลายแล้วอ่ะ นี่มันก็ละลายแล้วนะ มันกลายเป็นน้ำแล้วอ่ะ ได้เสียงน้ำตกอ่ะ ก็ที่มันละลายเป็นน้ำนี่ไง เนี่ยแต่ที่ชอบเนี่ยชอบตรงเนี้ยพระอาทิตย์เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ แต่มันมืดมืดนะเนาะ สวยแบบมืดมืดอ่ะ ก็ยังดีที่โผล่มา <laughs> แค่นี้ก็สวยแล้ว ก็ยังดีที่โผล่มา โผล่มาวันละนิดวันละหน่อยก็โอเคแล้ว เดี๋ยว summer ก็มาเต็มที่